ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amulet Warantorn และเช่นเคยครับ วันนี้เรามีเครื่องรางของขลังดีๆ ดังๆโดนๆ ที่จะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนั้นได้รับทราบ พอจะเป็นเกร็ดความรู้และสามารถที่จะหาซื้อหาเช่าบูชาได้จากช่องของเราเลยนะครับ และวันนี้เราจะขอนำเสนอพระสมเด็จนางพญาครับ วัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลก ตั้งอยู่ในบริเวณเดียวกับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดใหญ่ และวัดราชบูรณะ เป็นแหล่งค้นพบพระพิมพ์สำคัญ นั่นก็คือพระนางพญา หนึ่งในพระชุดเบญจภาคี ถึงแม้ว่าจะเป็นวัดที่มีความเก่าแก่ แต่มีขนาดไม่ใหญ่มากนัก แต่เมื่อทราบประวัติความเป็นมาแล้ว ก็นับเป็นอีกหนึ่งวัดที่มีความสำคัญในทางประวัติศาสตร์เลยทีเดียว เพราะนามวัดนางพญานั้น สันนิษฐานว่าน่าจะมาจากชื่อของพระวิสุทธิกษัตรี พระอัครชายาของพระมหาธรรมราชา และพระราชมารดาของพระสุพรรณกัลยา สมเด็จพระนเรศวร ซึ่งปรากฏหลักฐานว่าทรงสถาปนาพระอารามแห่งนี้ ขณะดำรงพระอิสริยยศเป็นแม่เมืองสองแคว ในคราวบูรณปฏิสังขรณ์วัดราชบูรณะ ราวปีพุทธศักราช สองพันเก้าสิบ ถึง สองพันหนึ่งร้อย นั่นเองครับ และทรงสร้างพระนางพญาบรรจุไว้ในองค์พระเจดีย์ตามคติความเชื่อแต่โบราณ การต่อมาวัดนี้ถูกทิ้งร้างเป็นเวลานาน เนื่องจากศึกสงคราม กระทั่งเมื่อมีการขุดค้นพบพระนางพญา วัดนางพญาจึงกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งนั่นเองครับ พระสมเด็จนางพญานั้นมีความเชื่อว่ามีพุทธคุณเป็นพระสร้างความเด่นด้านเมตตากรุณา ส่งเสริมให้มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดียิ่งขึ้น มีโชค มีลาภ และค้าขายร่ำรวยเร็ว ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็ภักดี และเป็นสวัสดิมงคล เน้นทางอิทธิฤทธิ์แกร่งกล้า คงกระพันชาตรี มิหวั่นเกรงคมศาสตราวุธ แคล้วคลาดชนะศัตรู มีบารมี ผู้คนเกรงใจ พระสมเด็จนางพญานั้นเป็นหนึ่งในพระเบญจภาคียอดนิยม ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์ ล้ำค่า ค้ำจุนหนุนดวง และช่วยให้ผู้ที่บูชาเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านนั่นเองครับ นอกจากนั้นนะครับ พระสมเด็จนางพญาของร้านวรันธรของเรา ก็ยังมียันห้าแถว ซึ่งอยู่ทางด้านหลัง ซึ่งยันแถวที่หนึ่งนะครับ จะช่วยให้ผลดีทางด้านฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัย ช่วยแก้ทางสามแพร่ง ซอยตัน ประตูตรงกัน หรือธรณีสารต้องโทษ แถวที่สองจะช่วยหนุนดวง เช่น ดวงตก ดวงขาด แถวที่สามนั้นจะกันจำพวกคุณไสยมนต์ดำพูดผีปีศาจ แถวที่สี่เป็นแถวแห่งโชคลาภและความสำเร็จ ไม่ว่าจะทำอะไร ก็จะเกิดความสำเร็จ แถวที่ห้าเป็นแถวแห่งเสน่ห์เมตตามหานิยม เป็นที่เมตตาแก่ผู้ที่พบเห็น เรียกได้ว่าพระสมเด็จนางพญารุ่นนี้บูชาแล้วมีแต่ร่ำมีแต่รวย สารพัดประโยชน์ครอบจักรวาลเลยทีเดียวครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อบูชาพระสมเด็จนางพญา สามารถที่จะคลิกไปยังลิงก์ใต้คลิปเพื่ออ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ หรือท่านนั้นอยากจะสั่งซื้อสินค้าอื่นก็สามารถเข้ามาติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยนะครับ หรือท่านนั้นสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราที่มีสินค้าให้ท่านได้เลือกชมอีกมากมายหลายชนิดเลยทีเดียวนะครับวันนี้หมดเวลาแล้ว เราต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ